สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น ktc นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาดูงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น ktc นะครับ หลังจากที่ เมื่อคลิปก่อนๆเนี่ยก็ดูถึงหุ้น เค ที บี ไปแล้วนะครับ ก็มาดูถึงบริษัทย่อยของเขาบ้างดีกว่า ซึ่งเข้าใจว่าหุ้นตัวนี้ น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่ให้ความสนใจอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาของหุ้น ktc ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาในครั้งนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่างบผลประกอบการของหุ้น ktc เนี่ยในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ เป็นยังไงบ้าง สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น ktc นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทโดยประมาณนะครับ คิดเป็นกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ส่วนกำไรต่อหุ้นก็คือ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกสี่ คิว ออน คิว นะครับ ก็ลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนของปี หกสี่ ข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม สำหรับในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของสินเชื่อด้อยคุณภาพนะครับ หรือว่า เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงนะครับ อยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของไตรมาสที่แล้วนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้เกิดจากการที่ว่าเขามีการตัดในส่วนของหนี้ศูนย์ของพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อของ เค ที บี แอล ออกไปนะครับ ก็เลยทำให้ อ่า เอ็น พี แอล ตรงนี้นะครับ มีค่าที่ลดลง แล้วก็ในส่วนของรายได้หนี้ศูนย์ที่ได้รับคืนนะครับ ในราย เก้า เดือนปี หกสี่ ก็เพิ่มขึ้นมา ห้าจุ เก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม ถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาส สาม ปี หกสี่ เนี่ยจะลดลงนะครับ ซึ่งลดลงประมาณ สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่ทำให้ตัวบริษัทนะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับสัดส่วนรายได้ของหุ้น ktc นะครับ จะมีในส่วนของรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของพวกรายได้จากบัตรเครดิต รายได้จากสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็สัญญาเช่าอะไรพวกนี้นะครับ จะมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรายได้จากค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของรายได้อื่นๆของตัวบริษัท แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของรายได้จากดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับของหุ้น ktc เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับปริมาณการใช้บัตรโดยภาพรวมเนาะของอุตสาหกรรมเนี่ยในปี หกสี่ นะครับก็ลดลงประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปริมาณการเติบโตของจำนวนการออกบัตรใหม่นะครับเติบโตขึ้นมาถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันอยู่พอสมควรนะครับก็คือจำนวนบัตรใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ปริมาณการใช้บัตรเนี่ยกลับลดลงอะไรแบบนี้ซึ่งตัวนี้นี่เองนะครับมันก็จะเป็นตัวที่กดในเรื่องของรายได้ของหุ้นในกลุ่มบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่ายอดการใช้บัตรจะลดลงนะครับในปี หกสี่ นี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นลดลงนะครับแต่ว่านะครับเขาก็มีวิธีการแก้เกมนะที่ทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นนะครับก็คือในส่วนของการบริหารต้นทุนทางการเงินนะครับของตัวบริษัทเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีการบริหารในส่วนนี้ที่มีคุณภาพนะครับก็เลยทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับถึงแม้ว่ารายได้ของตัวบริษัทนั้นจะหดตัวลงก็ตาม โอเคครับอันนี้ก็คือในส่วนของภาพรวมเนาะของงบการเงินนะครับในไตรมาสสามปีหกสี่แล้วก็งบผลประกอบการในรายเก้าเดือนปีหกสี่นะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในปัจจุบันของหุ้น ktc เนี่ยตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับคิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทโดยประมาณนะครับโดยที่ค่า พี อี ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะครับโดยประมาณค่า พี บี วี นะครับอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ด เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า พี บี วี ก็ค่อนข้างสูงนะในส่วนของค่า พี อี ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลเนี่ยในปัจจุบันนะครับจ่ายปันผลออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุ ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่เฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวบริษัทนะครับก็จะให้ปันผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าอัตราการเติบโตของตัวบริษัทนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับสำหรับหุ้น ktc ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นขาลงนะในกราฟรายวัน เพราะว่านะครับราคาเนี่ยก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับแล้วก็มีการสร้าง นิวโลใหม่ด้วยในการย่อลงในแต่ละครั้ง ซึ่งมันก็เป็นสูตรที่เราเข้าใจกันนะครับ ก็คือตัวราคาเนี่ยสร้างจุดต่ำสุดใหม่ แต่ว่าไม่มีการสร้างจุดสูงสุดใหม่เลยอะไรแบบนี้ ก็น่าจะเป็นการ confirm ว่าแนวโน้มราคาของหุ้น ktc นะครับก็น่าจะเป็นขาลงนะ ในส่วนของมุมมองในกราฟรายวันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับราคาก็ขึ้นมาชนตรงแนวต้านตรงบริเวณราคาประมาณ ห้าสิบเจ็ด บาทพอดีเลยนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ หรืออาจจะไม่ทะลุก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ทะลุแล้วก็มีการย่อลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำจุดต่ำสุดใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งผมมองเอาไว้แถวๆบริเวณประมาณสัก ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นแนวรับที่อาจจะเข้าไป เก็งกำไรได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคาของหุ้น ktc เนี่ยก็ลงมาสัมผัสตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับในกราฟรายสัปดาห์ เพราะฉะนั้นมันก็มองได้ว่านะครับแนวรับตรงบริเวณนี้นะครับตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ในกราฟรายสัปดาห์ก็เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุดตรงบริเวณนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นจุดกลับตัวของหุ้น ktc ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายสัปดาห์เนี่ย ตอนนี้นะครับก็เข้ามาใกล้ๆกับโซน Oversold แล้ว แต่ว่ายังไม่ลงไปถึงโซน Oversold นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาได้อีกนิดหน่อยนะครับ จนถึงโซน Oversold ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองย้อนกลับมาดูในส่วนของกราฟรายวัน เราก็จะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับลงมาหาโซน Oversold แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเราเห็นนะครับว่าเส้น อาร์ เอส ไอ ยังไม่เคยไปถึงตรงโซน Overbought เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ราคาก็มีโอกาสที่จะย่อลงมา แล้วก็อาจจะมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันน่าจะกำลังเริ่มที่จะเป็นขาลงเนาะสำหรับหุ้น ktc นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ต้องไปดูหลายๆอย่างประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวโน้มทิศทางราคานะครับ ของตัวหุ้นเอง ของกลุ่มอุตสาหกรรมของเขาด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสะสมเพื่อเล่นรอบหรือว่าเข้ามาถือลงทุนยาวอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสนใจหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ต้องลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ